สวัสดีครับพบกับผมนะครับช่อง Bank Pahin นะครับวันนี้กลับมาในช่วงพระใหม่3นาทีนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่9แล้วนะครับ EP ที่9นี้นะครับผมมากับเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับปราสาทิโกนะครับวัดตะโกเหรียญที่ท่านผู้ชมเห็นนี่นะครับชื่อว่าเหรียญรวยทันใจนะครับแต่เหรียญนี้มีความพิเศษตรงที่เนื้อไทเทเนียมครับคือเป็นไทเทเนียมแท้ๆเลยอันนี้ไม่ใช่เนื้อทองแดงที่เอามาทำไทเทนะครับแต่วัสดุนี่เป็นไทเทเนียมจริงๆเลยนะครับคุณสมบัติของไทเทเนียมนี่ก็คือน้ำหนักเบาแล้วก็มีความแข็งแรงนะครับและรุ่นนี้ก็จะถือว่าเป็น rare item 1รุ่นนะครับสร้างน้อยจำนวนการสร้างรวยทันใจไทเทเนียมนะครับจำนวน 1,000 องค์นะครับวัตถุประสงค์การสร้างรุ่นรวยทันใจนี้นะครับวัตถุประสงค์ที่1เลยก็คือนำมาสร้างพระมหาธาตุเจดีย์วัดตะโกนะครับวัตถุประสงค์ที่2นะครับเพื่อสมทบทุนนะครับสร้างอุโบสถศาลาวัดธรรมประทีปนะครับอยู่ที่ประเทศอเมริกานะครับวัตถุประสงค์ที่3นะครับเพื่อสมทบทุนมูลนิธิหลวงพ่อรวยนะครับปราสาททิโกนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีความสวยงามมากนะครับเพราะสีที่ได้จากตัววัสดุไทเทเนียมจะให้สีที่ไม่เหมือนกับวัสดุอื่นและเดี๋ยวผมจะมาส่องให้ท่านผู้ชมดูชัดๆโอเคครับเรามาเริ่มส่องจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับก็จะเป็นรูปทรงเหรียญนี่จะเป็นรูปทรงเสมานะครับหลวงพ่อเต็มองค์นะครับสีสันเหรียญไทเทเนียมนี่จะให้สีออกเป็นสีม่วงๆบ้างสีน้ำเงินบ้างสีออกฟ้าบ้างนะครับแต่ละเหรียญนี่จะมีหลายเฉดนะครับจุดสังเกตของเหรียญรวยทันใจนะครับอย่างแรกเลยก็จะตัวเหรียญนี้จะคมชัดมากนะครับพื้นเหรียญนี้ก็จะมีเส้นสายฝนนะครับเกิดจากแม่พิมพ์นะครับคืออันนี้ต้องขออภัยกับท่านผู้ชมนะครับที่ผมเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับผมไม่อยากให้สีมันผิดเพี้ยนผมก็เลยไม่ให้อากาศเข้าก็เลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้นะครับพิจารณาตาเปล่าก่อนเลยนะครับจุดแรกนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเส้น สายฝนนะครับบริเวณนี้นะครับ จะเป็นเส้นแบบตัดไปตัดมานะครับอันนี้ท่านผู้ชมสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยนะครับพื้นหลังเหรียญนี้จะเรียบมากเลยนะครับความคมชัดนะครับของกระหนกนะครับไก่นี่ก็จะเห็นดวงตานะครับเห็นดวงตาของไก่ด้วยสังเกตความคมชัดนะครับ ไทเทเนียมนี่บอกได้คำเดียวนะครับว่าสีสวยมากเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ท่านผู้ชม ดูรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ อันนี้จะเป็นความคมชัดของใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ต่อมานะครับท่านผู้ชมมาดูที่ยันนะครับ อันนี้นะจะเป็นความคมชัดของยันนะครับยันก็จะเขียนว่ารวยนะครับแล้วมาดูที่ไก่กันต่อนะครับไก่จะเห็นเป็นลูกตาเลยนะครับ เห็นลูกตาไก่ไก่ก็จะมีความคมนะครับของเส้นขนนะครับ ส่วนตัวโค้ดนี่จะเป็นการต่อโค้ดนะครับเลขโค้ดก็เหรียญนี้จะเป็นเลข287นะครับเหรียญนี้จำนวนการสร้าง 1,000 เหรียญนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเขียน รุ่นรวยทันใจนะครับ แล้วเขียนว่าหลวงพ่อรวยปาสาติโก วัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยา2558นะครับตรงนี้นะครับความคมชัดของ เส้นยันนะครับ ท่านผู้ชมลอง ดูนะครับอาจจะเอานำไปเปรียบเทียบกับเหรียญ ที่ท่านผู้ชม จะเช่าหาบูชานะครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับเป็นวิทยาทานในการตรวจเช็คพระนะครับ เหรียญนี้นะครับผมเลี่ยมเก็บผิวไว้แล้วนะครับ ส่วนกรอบเนี่ยจะบดบังบริเวณห่วงนะครับเหรียญรวยทันใจนะครับทุกเนื้อนะครับจะไม่เจาะห่วงนะครับเหรียญรวยทันใจที่ท่านผู้ชมเจอเจาะห่วงแสดงว่าเหรียญนั้นเก๊นะครับ เหรียญรวยทันใจจริงๆแล้วจะไม่เจาะห่วงนะครับ อันนี้ก็เป็นสีสันนะครับ เดี๋ยวลองให้ดู สำหรับ EP ที่ 9 นี้นะครับก็เป็นการนำเสนอเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับรุ่นรวยทันใจปี 2558 นะครับเนื้อที่ผมนำให้ท่านผู้ชมมารับชมเรียกว่าเนื้อไทเทเนียมนะครับซึ่งสร้างจากวัสดุไทเทเนียมจริงๆน้ำหนักของเหรียญนี้เบามากและแข็งแรงมากครับ ส่วนผมช่อง Bank Pahin ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก่อนอื่นรบกวนท่านผู้ชมช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ